น่ารักอะไรเบอร์นี้ สดใสอะไรเบอร์นี้ แบบที่ฉันไม่เคยพบไม่เคยจะเห็นมาก่อน โชคดีของฉันคนนี้ น่ารักอะไรเบอร์นี้ ต้องสวยอะไรเบอร์นี้
ตอนนี้พิมอยู่ที่ซอยวัดศรีประวัติย่านนทบุรีค่ะ เห็นด้านหลังไหม ที่นี่เขามีร้านข้าวแกงคนเมืองบุฟเฟ่ห้าสิบเก้าบาท แล้วเจ้าของร้านเขาบอกว่าไม่อิ่มไม่ให้กลับทางเราอยู่แล้ว เดี๋ยววันนี้จะเลี้ยงพี่ๆทีมงานทุกคนบุกร้านเข้าไปเลย โห เฮ้ย เรียงรายคือแบบยาวทั้งแถบเลยอะเยอะมากนะคะ เราไม่เน้นข้าว เราเน้นกลับ โอ้ยอยากกินไปหมดเลยแทนแทนแทน อืม
ค่ะสวัสดีนะคะ ชากาแฟน้ำผลไม้เรามีนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ไม่เคยมานะคะ ให้แจ้งพนักงานนะคะ ให้แนะนำได้เลยนะคะ แล้วก็ขนมของหวานเรามีเป็นขนมถ้วยนะคะ แล้วก็ลอดช่องวัดเจดมีนะคะ
ด้วย
เฉาก๊วยมีนะคะ วันนี้ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ กับข้าวอย่างไหนไม่อร่อยนะคะ สามารถแจ้งทางร้านได้เลยนะคะ เราจะได้ไล่พ่อครัวออกให้นะคะ
อืม เมื่อคืนเขาไม่ประกาศว่าคือ อันนั้นคิดว่าเจ้าของร้านปะ ใช่เจ้าของร้านไหมอ่ะเราเราไปคุยกับเขาไหม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโทษนะคะอันนี้เจ้าของร้านหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเจ้าของร้านค่ะ
หลอดชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อลูกเกดค่ะ
ลูกเกดใช่ไหมคะ
ค่ะ
มาไม่เคยจะพบเจอใคร ที่ทำให้ฉันแทบ
ว้ายตายแล้ววันนี้เราเจอ ซี อี โอ ด้วย จะบอกว่าอาหารอร่อยมากเมื่อกี้นี้แอบได้ยินว่าอันไหนไม่อร่อยให้บอกได้เลยจะได้ไล่พ่อครัวออก
ขอบคุณค่ะ สโลแกนร้านค่ะ
อ๋อเหรอคะ
สโลแกนร้าน
โอ้ยแต่เมื่อกี้ที่ชิมไปคือแบบอร่อยทุกอย่างเลยนะใช้ได้เลยอ่ะอยากรู้มากว่าห้าสิบเก้าบาทกับกับข้าวเยอะมากขนาดนี้ได้กำไรเหรอ
ได้ค่ะ เราก็แต่ไม่เยอะค่ะ ก็พออยู่ได้
แนวคิดของการที่เราจะแบบมาเปิดร้านข้าวแกงเป็นบุฟเฟ่ต์ห้าสิบเก้าบาทแบบนี้เราคิดยังไงถึงแบบเริ่มเริ่มต้นธุรกิจนี้
ก็คุณป้าเราอะทำอาหารเก่งอยู่แล้วทำอาหารอร่อยอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
เมื่อก่อนคุณป้าจะขายแกงอยู่ในตลาดค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วหนูเรียนจบมาเนี่ยหนูก็เลยมองหาธุรกิจอยากทำธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเอง เราก็เลยชวนคุณป้ามาทำตรงนี้ แล้วก็พอมาเจอทำเลตรงเนี้ยเราดูแล้วว่าอุ๊ยมีร้านข้าวแกงหลายร้านและถ้าเรามาเปิดเนี่ยมันต้องสร้างความแตกต่างค่ะ เราก็เลยเปิดเป็นข้าวแกงบุฟเฟ่ต์ไปเลยดีกว่า
แล้วที่มาของห้าสิบเก้าบาทคืออะไรทำไมถึงได้ราคาห้าสิบเก้าบาทมา
จริงๆแล้วเราเปิดจาก สี่สิบเก้า บาทก่อนนะคะ
เมื่อก่อนคือถูกกว่านี้ด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ ตอนนั้นก็ถือว่าก็พออยู่ได้อะค่ะแต่ว่า
แต่ว่าก็เข้าใจเนาะว่าแบบพวกวัตถุดิบพวกของราคาต้นทุนมันขึ้น
ใช่ ใช่ต้นทุนขึ้นค่ะด้วยสถานการณ์ตอนนั้นที่มีสถานการณ์น้ำท่วมด้วยค่ะ ตอนนั้นก็เลยต้องเพิ่มราคาเพราะว่าเราอะไม่อยากลดวัตถุดิบของร้านนะคะเราเราใช้ของที่มีคุณภาพใช่คงคุณภาพนี้
อ๋อค่ะ เราคงคุณภาพเหมือนเดิมขอแบบว่าเพิ่มราคาก็ลูกค้าก็เข้าใจแหละเพราะว่าทุกที่เป็นเหมือนกันหมด
ลูกค้าเข้าใจ ใช่ค่ะลูกค้าบอกว่าเพิ่มเลยเพิ่มได้แล้วเพราะว่า
โอ้โหมันคุ้มมากจริงๆห้าสิบเก้าบาทก็คือคุ้มมาก
คือมันคุ้มค่าใช่มันคุ้มค่ามาก
แล้วอันนี้คือมีกฎยังไงในการตักกินบ้างคะ
ก็คือหนึ่งคนต่อหนึ่งจานเลยค่ะ ก็ลูกค้ามาถึงเนี่ยได้โต๊ะแล้วนะคะ ก็คือลุกมาตักกับข้าวได้เลยค่ะ น้ำพริกผักเนี่ยลูกค้าตักเองได้เลยนะคะเลือกเองได้เลย
อ๋อค่ะ
แต่กับข้าวเนี่ยขอเป็นทางร้านตักให้ แต่ว่าลูกค้าแจ้งได้เลยนะคะ ว่าเอาอะไรไม่เอาอะไรเอาอะไรมากเอาอะไรน้อยแจ้งได้หมดเลยค่ะ
อ๋อสามารถระบุปริมาณได้ด้วย
แล้วก็ ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่อิ่มเนี่ยเพิ่มเติมเป็นจานเดิมกี่รอบก็ได้เลยค่ะ ในราคา ห้าสิบเก้า บาท แล้วมีขนมจีนน้ำยาด้วยนะคะ
นี่ทั้งหมดประมาณกี่อย่างได้คะเนี่ย
วันหนึ่งเนี่ยเราจะขึ้นประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ อย่างค่ะ บวกบวกนะคะ
โอ้
บางวันก็ไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ อย่างค่ะ ไม่รวมเสริมเพิ่มเติมนะคะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะแบบตั้งแต่เปิดมาผ่านแบบอุ้ยหลายสถานการณ์มามากๆเลย
ผลตอบรับก็เกินคาดกว่าที่เราตั้งไว้ตั้งแต่แรกนะคะ แล้วก็รู้สึกดีใจที่พอเราตั้งใจทำมันออกไป แล้วก็คนที่ทานรับรู้ว่าเราตั้งใจทั้งเรื่องการบริการแล้วก็ทำอาหารนะคะแล้วแม่ครัวพ่อครัวเราก็รู้สึกว่าโอเคแบบเขาก็ชื่นใจค่ะมีกำลังใจทำใช่
อืม สบายใจ happy
น่ารักอะไรเบอร์นี้
นี่เราเข้ามาอยู่ในส่วนของแบบหลังครัวแล้วนะคะไหนคุณคุณป้าคุณป้า
นี่ค่ะคุณป้าเลย
อ๋อสวัสดีค่ะ
เชฟใหญ่ของเรา
เชฟใหญ่ของเราคุณป้าชื่อ
ป้ากุ้งค่ะ
แบบแต่ไม่ใช่คุณป้ากุ้งเราขอเรียกคุณพี่กุ้งได้ไหม
ได้ค่ะ
อืมยังดูแบบสาวอยู่เลยนะคะพี่กุ้ง
ใช่ค่ะ
น้องเกดบอกว่าทำอาหารอร่อยมากเขาเลยแบบว่าดึงตัวมาเพื่อที่เปิดร้านบุฟเฟ่ต์อย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วลูกค้าก็ชมเยอะมากว่าอาหารอร่อยเป็นไงบ้างคะเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจว่าลูกค้าได้ทานของอร่อยแล้วก็พ่อครัวแม่ครัวก็ตั้งใจทำกับข้าวเต็มที่แล้วก็พยายามทำเมนูเด็ดๆให้ลูกค้าได้ทานอย่างอร่อยมากแล้วก็จะเต็มที่กับวัตถุดิบก็เลือกของสดใหม่ทุกวันแล้วก็พยายามเลือกคุณภาพอาหารที่ดีให้กับลูกค้าตลอดทุกวันเลยค่ะทุกคนนะพยายามเต็มที่กับงานหน้าที่ของตัวเองให้ให้เต็มที่เลยแล้วก็เน้นเน้นบริการลูกค้าให้ไวที่สุดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
น่ารักอะไรเบอร์นี้ สดใสอะไรเบอร์นี้
กับข้าวเมนูใหม่เพิ่มเติมแทนแทนแทนผู้ช่วยใหม่ของร้านนะคะ <laughs>
มีผู้สวยขนาดนี้
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้นี้แอบเข้าไปคุยหลังครัวเหมือนแบบว่าทุกๆคนเป็นญาติกันหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นญาติๆกันเนี่ยแหละค่ะ
ธุรกิจครอบครัวว่างั้น
ส่วนหนึ่งครอบครัว เพราะว่าเรา
<laughs> น่ารักมากเลยอ่ะ
ก็อยากจะมีวางแผนไว้ว่าจะมีสาขาสองสาขาสาม
อ๋อในอนาคตไม่แน่
ค่ะ
ต่อไปเพราะว่าดูแล้วแบบได้รับกระแสตอบรับดีมากอ้าวแล้วอย่างเงี้ยพูดถึงมันเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วเราแบบไม่จำกัดเวลาถ้าคนมานั่งแต่เจ็ดโมงเช้านั่งอยู่ยันร้านปิดอ่ะทำไง
ได้ค่ะ ถ้าลูกค้าทานไหวได้เลยค่ะ ทานได้ครบร้อยยี่สิบอย่างเลยค่ะ
เฮ้ยจริงนะไม่ห่วงแน่นะ
ขอแค่ไม่ห่วงค่ะ เพราะว่าขอแค่ชมว่าอร่อยแม่ครัวก็จะผัดขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าแม่ครัวพ่อครัวเราบ้ายอค่ะ ยิ่งลูกค้าชมว่าอร่อยก็คือยิ่งผัดค่ะ
เออ
ยิ่งไม่หยุด
เติมใหญ่เลย
เติมใหญ่เลยค่ะ
แต่อร่อยจริงอันนี้ต้องยอมรับนะคะแล้วถ้าเกิดว่า ทำแบบอย่างเงี้ยแล้วมีคนอยากจะทำอ่ะ เราต้องเริ่มยังไง
ได้ค่ะ ก็คือจริงๆเราไม่ได้เริ่มมาถึงปุ๊บเนี่ยร้อยยี่สิบอย่างนะคะ เราเริ่มจากตอนแรกวันแรกที่เปิดร้านเนี่ยก็คือประมาณยี่สิบสามสิบอย่างค่ะ
ค่ะ อ๋อแล้วก็ค่อยๆเพิ่มตามจำนวนลูกค้าหรือเปล่า
ใช่แล้วก็ค่อยๆเพิ่มตามใช่ค่ะ เรื่อยๆมาเรื่อยๆค่ะพัฒนามาเรื่อยๆก็พัฒนาไปตาม คอมเมนต์ลูกค้าบ้างก็รับฟังลูกค้าเยอะๆอะค่ะ ก็เหนื่อยค่ะ แต่ว่าสนุกสนุกเพราะว่าเราก็อยากทำธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองอยู่แล้วพอพอมันมีอะค่ะแล้วเราก็เราก็รู้สึกว่ามันไปได้อีก step หนึ่งแล้วก็เป็นได้มากกว่าที่เราหวังไว้ตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่า
อืม
happy แล้วทุกคนก็ happy พอเสียงตอบรับจากลูกค้าส่วนใหญ่มันไปในทิศทางบวกอะค่ะเราก็โอเคค่ะแล้วก็อยากจะมีร้านที่หนึ่งร้านที่สองร้านที่สามไปเรื่อยๆค่ะ
สิ่งที่เราหวังไว้ในอนาคตต่อไปอยากให้เป็นแบบไหน
อยากให้ทุกคนรู้จักร้านข้าวแกงคนเมืองแล้วก็ได้ทานอาหารที่อร่อยแล้วก็สะอาดถูกสุขอนามัยค่ะ
อือหือขอให้มันเป็นอย่างที่หวังขอให้มีสาขาสองสาขาสามตามมาเรื่อยๆแล้วก็ขอให้คงคุณภาพคงราคาคงความอร่อยแบบนี้ต่อไปด้วยนะคะ
ค่ะ อืมขอบคุณค่ะ
ขอกอดหน่อย
น่ารักอะไรเบอร์นี้ สดใสอะไรเบอร์นี้ แบบที่ฉันไม่เคยพบไม่เคยจะเห็นมาก่อน